โน้มว่าง สติmsr ว่างนะพนมมือแล้วก็กล่าวไปพร้อมๆกันค่ะ ข้าพเจ้านอบน้อมคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ บุญมหาศาลท่านมาสเตอร์ดลจิตดลใจ ให้สภาวะของเหล่าข้าพเจ้า รวมลงเป็นสมาธิ พร้อมฟังธรรมบรรยายเจ้าค่ะ สมาธินะฟังธรรมพร้อมๆกันเจ้าค่ะ นอบน้อมเจ้าค่ะ
สวัสดีทุกๆคน เมื่อวานนี้เราคุยถึงเรื่องของ อนิจจตา ทุกขตาอนัตตา ก็คือการที่มันเปลี่ยนแปลง ไม่เที่ยง ความที่เปลี่ยนแปลงไม่เที่ยงทำให้ เกิดเป็นทุกข์ขึ้นมา อะไรที่ไม่เที่ยงอันนั้นเป็นทุกข์อะไรที่เป็นทุกข์อันนั้นเป็นอนัตตา ความที่เป็นอนัตตาก็คือความที่มันไม่ได้มีตัวตนอยู่จริง ดังนั้น ธรรมะ 9 ตา ตาต่อมาก็คืออิทัปปัจจยตา อิทัปปัจจยตานี่ ก็ เป็นกฎธรรมชาติ เป็นกฎธรรมชาติที่ว่า เพราะมีสิ่งนี้สิ่งนี้ก็มี เพราะสิ่งนี้ดับสิ่งนี้ก็ดับ อย่างเงี้ย ก็คือ ถ้ามีแบบนี้แบบนี้แบบนี้เกิดขึ้นมาเป็นเหตุปัจจัย มันก็เกิดอีกสิ่งหนึ่งเป็นเหตุปัจจัยขึ้นมา ฉะนั้น แต่ว่าการที่มันจะเกิด โดยเหตุปัจจัยหรือว่าเหตุปัจจัยทำให้เกิดเหตุปัจจัยทำให้ดับอะไรก็แล้วแต่นะ มันก็ยังอยู่ ใน ความดูแลของ ไตรลักษณ์ตอนแรกใช่ไหมอนิจจตาอนิจจตาทุกขตาอนัตตา เนี่ย มันจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงมันก็ไม่เที่ยง แต่ตัวอิทัปเนี่ย มันตรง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 ของมัน อิทัปปัจจยาเพราะมีสิ่งนี้มันก็ต้องมีสิ่งนี้ มันเปลี่ยนมันเป็นไปอย่างอื่นไม่ได้ทำเป็นอย่างนี้มันต้องเป็นอย่างเงี้ย แต่ถ้าอันนี้ดับมันก็ต้องดับ ประมาณอย่างนี้ ทีนี้ตัวอิทัปเนี่ย มัน อิทัปปัจจยตาหรือว่าปฏิจจสมุปบาท มันจะ เหมือนกันนั่นแหละแต่เพียงว่าปฏิจจสมุปบาทเนี่ย เขาเอาไปใช้กับ มนุษย์เราเนี่ยสิ่งมีชีวิตเนี่ยใช้กับชีวิต สิ่งมีชีวิต ก็ไล่กันมาตั้งแต่ ปฏิจจสมุปบาทนะก็คือ อวิชชา เป็นปัจจัย ให้เกิดสังขารสังขารเป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณ วิญญาณเป็นปัจจัย ให้เกิดนามรูปนามรูปเป็นปัจจัยให้เกิดสลายตนะ สลายตนะคือ อายตนะแหละนะ แล้วก็อายตนะ ก็ ไปเป็นผัสสะผัสสะเป็นเวทนาเวทนาเป็นตัณหาอุปทานภพชาติ นี่แหละ ภพชาติเนี่ยพอเกิดชาติเกิดตัวตนขึ้นมาก็ เกิดทุกข์แล้ว มันจะเป็นอย่างเงี้ย ทีนี้ ตัวปฏิจจสมุปบาทเนี่ยมันก็เป็นอธิบาย รูปนามเรานี่แหละ อธิบายรูปนาม ในเชิงนามธรรมนะ งั้นอิทัปปัจจยตาเนี่ย มันมีอำนาจสูงมาก ครั้งแรกเลยเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะมีสิ่งนี้ก็มีสิ่งนี้เพราะมีสิ่งนี้ก็มีสิ่งนี้นะตอนแรก ยังไม่มี อุปกรณ์ เทคโนโลยี เพราะมี สารกึ่งตัวนำ เพราะมี เซมิคอนดักเตอร์เขาเรียกเซมิคอนดักเตอร์นะก็เอามาเป็น อุปกรณ์ทางเทคโนโลยีเยอะแยะมากมาย ตั้งแต่ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เยอะแยะมากมาย เป็น แม้ถึงกระทั่งถึงโทรศัพท์มือถือเราเนี่ย ก็มาจาก ชิปไอตัวชิปนี่ก็มาจากสารกึ่งตัวนำสารกึ่งตัวนำ พวกซิลิคอนอะไรต่างๆนี่อันนี้ก็ เราก็ไม่ต้องสนใจเยอะ แต่ว่า อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ มันต้องเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมันแบบนั้น นะ ตัวเหตุปัจจัยนี่แหละมันเป็นตัวคุมทิศทาง เนี่ยคุมทิศทางของการที่มันจะเปลี่ยนแปลงไปเป็นแบบไหนแบบไหน นะถ้ามันมีเหตุปัจจัย เหมือนกับมีตัวแปรนะ เหมือนกับเรา แก้สมการเรื่องราวอะไรสักเรื่องราวหนึ่งเนี่ยนะ แล้วมีตัวแปรอยู่3ตัวแปร เราก็แก้3ตัวแปรสมมติมี2ตัวแปร A กับ B A บวก B เท่ากับ 4เนี่ย A บวก B เท่ากับ4 A อาจจะเท่ากับ2 B อาจจะเท่ากับ2ก็ได้ใช่ไหม หรือว่า A อาจจะเท่ากับ1 B เท่ากับ3ก็ได้หรือว่า B เท่ากับ1หรือ A เท่ากับ3ก็ได้ บวกกันแล้วก็ไงๆก็ให้มันได้4เนี่ยเหตุปัจจัยมันเป็นอย่างเงี้ย เพราะไอ้นี่บวกอันนี้มันได้อันนี้ เพราะอันนี้ลบอันนี้ได้อันนี้อันนี้คูณนี้ได้อันนี้ เหตุปัจจัยเพราะมีสิ่งนี้จึงมีสิ่งนี้เพราะสิ่งนี้ดับสิ่งนี้ก็ดับไปมันจะตรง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  ทีนี้เวลาที่เรา มันมีอยู่เรื่องราวหนึ่งเวลาที่คนสมมุติอะเป็นโรค อะไรสักอย่างหนึ่งเกิดขึ้นมา เป็นโรคภัยไข้เจ็บอะไรก็ได้ เนี่ย พอไปหาหมอหมอก็บอกว่า เป็นโรคไอ้นั่นโรคไอ้นี่นะ ก็ว่ากันไป หมอก็จะรักษาไปตามแบบโรคแบบโรคโรค คือแบบโรคนะแบบโรค คือรักษาแบบโรคโรคนะ ถ้าไปหาหมอดู หมอดูก็จะทักทำนายทายทักว่า ดาวดวงนั้นเป็นอย่างนี้ดาวดวงนี้ เคลื่อนไปอย่างนั้นอย่างนี้อะไรก็แล้วแต่นะ แล้วส่งผลอิทธิพลให้โทษขึ้นมา ก็ เป็นไปได้ทีนี้พอถ้าเกิด ไปถามพวก พ่อมดหมอผีทั้งหลายใช่ไหม ก็ว่า เรื่องของโดนคุณไสยโดนผีโดนอะไรก็แล้วแต่ ถ้าไปถามนักปราชญ์เนี่ยนักปราชญ์บอกว่าอ๋อมันเป็นเพราะกรรม เนี่ย แต่ว่า ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย มันยังไม่ถูกอ่ะ ยังไม่ถูกอ่ะ ไอ้ที่ถูกก็คือทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย มันเป็นเพราะอิทัปปัจจยตา อ่ะลองดูก็ได้ว่า สมมติว่าเราเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่นะ อิทัปปัจจยตาเขาบอกว่าเพราะมีสิ่งนี้จึงมีสิ่งนี้เพราะเรา ชอบกินหวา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 นมากๆเราก็เป็นเบาหวานเพราะเราเป็นอย่างนี้เนี่ย เรากินไขมันมากๆไขมันเส้นเลือดอุดตัน อะไรอย่างเงี้ย เพราะเหตุปัจจัยเป็นแบบนี้มันเป็นเหตุปัจจัยที่อิงอาศัยกันเกิดขึ้นมา ฉะนั้นอิทัปปัจจยตามันก็มีอำนาจ มากอำนาจมากๆเลยนะ อิทัปปัจจยตานี่จะเป็นจะต้องศึกษาให้เข้าใจ นอกจากพอเราเข้าใจไตรลักษณ์นะ อนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยที่มันทำกับ กายใจเรารูปนามเราเนี่ย แล้วก็ต้องดูอิทัปที่มันทำงานเอ๊ะเรามาดูอิทัปดูยังไงเราจะมันแก้ไขอิทัป ขณะที่ เราต้องไปดูที่ว่า สมมุติว่า อิทัปนี่มันอยู่เหนือกรรมนะ อิทัปเนี่ยมันเหนือกรรม สมมติว่า กรรมเก่าเราทำมา เป็นทุกข์ เกิดจากกรรมชั่วอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่า พอ อิทัปปัจจยตาเนี่ยพอมันผัสสะเข้ามาในจิตใจเราเนี่ยนะ ไอ้เรื่องราวที่เราทำก็แล้วแต่ผัสสะมาพวก คือเรา ไม่ทุกข์กับผัสสะ เราตัดโชคไปเลยอย่างเงี้ย กรรมมันจะทำอะไรต่อได้ไหม ใช่ไหม ตัววิบากกรรมต่างๆทั้งหมดเนี่ยถ้ามันเกิดจาก ทำให้เรา อารมณ์ขุ่นมัวอะไรก็แล้วแต่มันจะสร้างเหตุขึ้นมา ไอ้ตัวกิเลสทั้งหลายเนี่ยกรรมเนี่ย มันสร้าง อะไรก็ได้ ให้เราเนี่ย ทุกข์ขึ้นมา อย่างเช่นว่า เราเคยไป ฆ่า ใครสักคนหนึ่ง พอเราไปเจอ คนเนี่ยญาติพี่น้องเขาก็แล้วแต่นะ เราก็ต้องเฮ้ยเดี๋ยวมันจะมาฆ่าเราหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าถ้าเกิดว่า ผัสสะมันทำงานปุ๊บ อายตนะทำงานปุ๊บเนี่ยผัสสะ เราไม่ไปปรุงแต่งกันต่อเนี่ยผัสสะแล้วเวทนาความรู้สึกต่างๆเนี่ยเราตัดไป สายก็เรียกว่าปฏิจจสมุปบาทใช่ไหมมันก็จะขาดไป พอมันขาดไปมันดับเลย อะไรเกิดมาปุ๊บมันดับเลยอะไรเกิดมามันก็ดับเลยอย่างเงี้ย งั้นกรรม เนี่ยผลกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดมาจากการกระทำ ของเราเนี่ย ถ้ามันเกิดขึ้นมาแล้ว เราเกิดรู้เท่าทันขึ้นมาล่ะ ก็ตัดพวก อันเนี้ยมาสเตอร์ก็เคย ได้ อธิบายเรื่องของกรรมมาเนาะ กรรม มีกรรมดี กรรมชั่ว เจตนาคือกรรม เจตนาคิดอย่างนั้นอย่างนี้คิดไม่ดีมันก็เป็นกรรมชั่วคิดดีมันก็เป็นกรรมดีนั่นแหละ กรรมดีกรรมชั่ว แต่มันมีอยู่เหนือกรรมไอ้คำว่าเหนือกรรมเนี่ยคือมีปัญญาเข้าใจในระบบของกรรม แล้วก็มาเข้าใจเนี่ยอิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาทตัวเนี้ยนะ พอเราเข้าใจมันปุ๊บนี่นะ อะไรมันเกิดปุ๊บเราเข้าใจในการที่จะตัดโชะ แต่เราจะไปตัดส่วนไหนส่วนไหนก็ว่ากันไป ไม่ใช่ว่าปล่อยให้มันทุกข์ไปซะก่อนแล้วเรามาตัดก็ยังดียังรู้เท่าทันมันใช่ไหม ไอ้นั่นนะไอ้สิ่งที่มันเกิดกับเราที่ให้ทำให้เราทุกข์เนี่ยมันคือกรรมนั่นแหละ กรรมทั้งหมดเลย เราลองพิจารณาดูดีแต่ว่าถ้าผัสสะมันเกิดขึ้นมาแล้วเรารู้จักกับผัสสะเนี่ย ถ้าท่านพุทธทาสท่านบอกว่าอะไรนะ ถ้าเราจะตัดอะไรก็แล้วแต่ให้ตัดที่ผัสสะนะ ถ้ารู้จักผัสสะเนี่ยเราจะไม่โง่ นั้นพอผัสสะเกิดปุ๊บผัสสะนี่หมายถึงว่า อายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย ไปกระทบ เรื่องราวอะไรเข้ามาก็แล้วแต่สมมุติว่า ตาเราเนี่ยไปเห็น สามีหรือภรรยานี่ ไปกอดกับกิ๊กอย่างนี้หรือใครก็ไม่รู้ล่ะ เฮ้ยผัสสะมันเราไม่ทันน่ะเราไม่ทันนะมั้ย ปุ๊บเนี่ยมันขึ้นเวทนา ตัณหาอุปทานภพชาติเกิดเลยตัวกูเฮ้ยอันนี้ สามีกูเมีย ภรรยา ตัวกูของกูอะไรอย่างเงี้ยนะมันเกิดขึ้นปุ๊บติดเสร็จแล้วจบเลยทุกข์แล้ว เราไม่ทันแล้วแต่ถ้ามันผัสสะเกิดอ๋อสักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่า มันเป็นอย่างนี้แต่ถ้าเกิดมันจะคิดขึ้นมาเกิด อะไรขึ้นมาที่มันจะปรุงต่อขึ้นมาเนี่ยพอมันจะปรุงต่อปั๊บเราอ๋อ เราก็ปรุงบวกไปซะแทนที่เราจะปรุงลบ อ๋อคนที่เขากอดอาจจะเป็นพ่อหรือว่าเป็นแม่เป็น อะไรก็ได้พี่สาวน้องสาวอะไรเยอะแยะมากมายเนี่ย อันนี้ ก็ในเรื่องของ อิทัปปัจจยตา ที่ เป็นเหตุปัจจัยอิงอาศัย กันมาตลอด นะ อิทัปเนี่ย สำคัญมากๆอย่างเช่นว่า มีรูปบุคคลสำคัญรูปหนึ่ง นะแล้วมันก็หล่นอยู่ที่ อยู่ที่บนท้องถนนนะที่เราเดินอยู่นะ บนทางเท้าพูดง่าย ไอ้เราก็ไม่รู้เท้าเราไปเหยียบปุ๊บ แล้วคนคนนึงก็ถ่ายรูปเชะมา เกิดเอาไปโพสต์เข้าไปโพสต์ไป ในไลน์กลุ่มโพสต์ในอะไรก็แล้วแต่นะ เป็นไง อิทัปปัจจยตามันจะมาเลยจึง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 มันทำงานกับคนอื่นนะไอ้ตัวเราไม่รู้เรื่อง เฮ้ยคนนี้ไม่มีความเคารพไปเหยียบย่ำคนนี้ไปทำอะไรคนนี้คนนี้นี่นี่นี่ก็ใช่ไหม เกิดทัวร์ลงได้รู้เท่าทันอิทัปเนี่ยเราจะอยู่เหนือกรรมนะจริงๆแล้วเนี่ยลองดูดิ แต่ว่า เราก็อย่าเพิ่งไปประมาทนะ อิทัปเนี่ยมันต้องเข้าใจลึกซึ้งเหมือนกัน เพราะจากอิทัปปัจจยตาเดี๋ยวก็เราจะเข้าสู่ความเข้าใจเรื่องของสุญญตา แต่อิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาทเนี่ยสำคัญ ลองไปทำความเข้าใจกันให้ดีนะ ทุกอย่างที่มันเป็น เกิดเนี่ยนะมันอิงอาศัยกันทั้งนั้นแหละ แต่มันจะเกิด มันจะเที่ยงหรือไม่เที่ยง หรือมันจะเป็นทุกข์หรือไม่เป็นทุกข์หรือมันจะอะไรตั้งแต่เนี่ยมันก็ไตรลักษณ์มันก็คุมอยู่ที่หนึ่งฉะนั้นธรรมทั้งหลายเนี่ยมันอิงอาศัยกันทั้งนั้นเลย เนี่ยเราก็จะได้เข้าใจเนาะ ไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาอิทัปปัจจยตาตัวหนึ่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ได้มาศึกษา สุญญตา จนกระทั่งถึงตัถตาอตมยตา20 20พอดีได้เวลานั่งสมาธิของพวกเราก็เอาลองฟังกันดูนะฟังเอา ไปพิจารณากันดูว่าอิทัปปัจจยตามันคืออะไร เพราะมีสิ่งนี้สิ่งนี้จึงมีเพราะสิ่งนี้ดับสิ่งนี้ก็ดับไปแค่นี้ มีนี่ก็ต้องมีนี่ถ้าไอ้นี่ดับไปไอ้นั่นก็ดับไปด้วยอย่างเงี้ย มันก็คือธรรมะที่มันอิงอาศัยกันเกิดอิงอาศัยกันดับไปแหละ อ่ะก็ให้ทุกคน ประสบความสำเร็จทางโลกทางธรรมกันทุกๆคนนะวันนี้ก็สวัสดีแค่นี้ก่อนสวัสดี
นะเจ้าค่ะทุกคนนะโน้มนอบน้อมกราบมหาบารมีท่านมาสเตอร์พร้อมๆกัน โน้มกราบมุทิตาจิตโน้มกราบเก็บกุศลใหญ่ครั้งนี้พร้อมๆกันเจ้าค่ะ1ห้อง2บ้าน1ห้อง75บ้านนะคะมุทิตาจิตกับตนเองมุทิตาจิตกับเพื่อนๆโน้มกุศลกับตนเองโน้มกุศลกับเพื่อนๆวันนี้มีสมาชิกใหม่มาด้วยเนาะสมาชิกใหม่ก็โน้มเก็บกุศลกับเพื่อนๆนะคะและเพื่อนเก่าเก็บกุศลกับเพื่อนใหม่ด้วยนะคะทุกคนทุกท่านโอเคค่ะโน้มว่างค่ะเดี๋ยวเราเตรียมเนื้อเตรียมตัวสมาธิพลังบำบัดนะคะสักครู่ค่ะ